มาพี่น้องมาสิพามาย่ามรอบบัดนี้นี่ใส่รอบไปแต่หมู่บ้านสิมาย่ามมึง น้ำมันแห้ง ปั่นใส่
ว่าสิได้ป้าและสิได้กบเนาะ
ห่วยมันก็ถือคู่ยางอะเนาะ
เออ
เสียงปลาบอดนี่ตัว น้ำมันน้อยๆใส่รอบไว้ปั่นเป็น ปั่นเป็นกระแทไว้บ่ต้องลงมามันขี้ต้ม นั่น ปั่นเป็นกระแทไว้แล้วก็ ใส่ กับฝนบ่ตกก็บ่ค่อยถือดอกเบิ่งส่ง เอ้อ
กบ
ตึก กบแน่
โอ้
นี่ตึกกบพี่น้องนะ
ว้าย
เฮ้ยกบกบเดี๋ยวตัวใหญ่แต่ว่า
กบกบกบอือท้ายหนาก็ท้ายหนาโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกดากรอบก่อน โอ้นี่นี่เดี๋ยวแกรอบก่อนเนี่ย โธ่ ได้กบพี่น้องเอ้ย
มาใส่ป้าจะได้กบ
เอาคือ
ถ้ามาใส่กบสิได้ป้า
แม่นนะ อู้ตัวใหญ่เว้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
จะไงวะ
ตัวใหญ่อยู่ โอ้เดี๋ยวจกเอา โอ้ ถือกบเสยเลยใส่ไปสองหลัง อู้ออกซะเนาะ
ออกมาได้กินซะเนาะอุ้ยมีปลาตกนำ
นี่ ไอ้ บักเอฟเลย
อุ้ยมีปลาหน่อยตัวหนึ่ง
อืม
ใส่
เดี๋ยวอันนี้ครับ โอ้เดี๋ยวใส่คู่กัน โอ้โหนี่ได้กบพี่น้องเลย
มีปลาด้วย
มีกบนะ มีสองหลังเดี๋ยวจะไปย่ามหลังนั่นอีกก่อน เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อน
ตัดคลิป
อืม
หลังที่สอง
ต่อเลยเที่ยวเลยนี่นี่ เดี๋ยวย่ามอีกหลังหนึ่ง หลังแรกได้กบตัวหนึ่ง หลังนี้สิได้บ่ ไปลุ้นกัน ขี้ต้ม
โอ้
ต้มหลาย ไปกี่ต้มน้ำมันแห้ง โอ้ย มีแต่ห้อยหนูบ่ได้กัดรอบกินเบิดและบ่หนูก็ได้ มีแต่ห้อยหนูเลยเว้ย นี่ห้อยหนูมันไต่ กัดรอบกินเบิดดิ ต้มหลายแท้ ตัวนี้ โอ้ เป็นปลาเข็งใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้ได้ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งกับปลาดุก ปลาเข็งใหญ่แฮะ เดี๋ยวดูเดี๋ยว เดี๋ยวแกะก่อน เพราะมันมัดไว้เด้ มัดกันหลุดครับถือกบใหญ่นี่คันแม่นว่าบ่มัดนี่มันหลุดเลยเด้ นี่โอ้ จำนี่กันแล้วตัวเนี้ย นี่เด้อ ปลาเข็งใหญ่แห้งตัวนี้โอ้ ตัวนี้ปลาดุกบ่ใหญ่ปลาดุกน้อย ตัวนี้ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งกับปลาดุกตัวหนึ่ง
แล้วก็ ป้าอีกตัวหนึ่ง
ปลากระเดิด
อืมมีสองสามตัว
เช้านี้ก็ พอกินพี่น้องเอ้ยแล้วแรงแล้ววันนี้ โอเคครับตัวนี้ละ